สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับ ก็เป็นบทบรรณาธิการประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่านายกรัฐมนตรีเลื่อนลอยหมายความว่าอย่างไร เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ประเทศไทยเราในยามนี้เนี่ยจะมีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าเศรษฐาทวีสิน ขยันเลือกเกินติดปีกบินไปโน่นบินมานี่บินไปนั่นตลอดเวลา แต่การบินไปบินมา มันเป็นการบินไปบินมาที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยหาสาระไม่ได้เลยนะครับนอกจากเห็นแค่เพียงการบินไปแล้วก็บินมาของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไปโฆษณาชวนเชื่อว่าประสบความสำเร็จสารพัดอย่างแต่ไม่เคยปรากฏผล ของความสำเร็จใดๆทั้งสิ้น พฤติกรรมประหลาดประหลาดสารพัดชนิดของนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกจับตามองและก็เฝ้าสังเกตจากสาธารณชนอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งสาธารณชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวไปมาเพราะว่าบินไปบินมาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศแทบจะไม่ว่างเว้นในแต่ละสัปดาห์ หากไม่บินไปต่างประเทศก็จะบินไปต่างจังหวัดซึ่งอยู่ในประเทศไทยแต่ทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่ปราศจากสาระหรือผลงานที่เป็นรูปธรรมทั้งสิ้นนะครับ ประเทศไทยเรามีเหตุวิกฤตทั้งมากมาย ดูสิครับทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมวิกฤตการณ์ต่างๆเนี่ยรุมเร้าประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับแต่นายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาวิกฤตไม่ได้เลย นอกจากแก้ไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้พฤติกรรมต่างๆของนายกยังก่อให้เกิดความสับสนในหมู่สาธารณชนมาโดยตลอดนะครับ นายกรัฐมนตรีเคยประกาศย้ำๆซ้ำๆเมื่อเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆว่าประเทศไทยมีวิกฤตเศรษฐกิจขั้นสาหัสจำเป็นต้องแก้วิกฤตอย่างเร่งด่วน แต่เมื่อผ่านไปเกินครึ่งปี ยังแก้ปัญหาวิกฤตไม่ได้เลย ยกเว้น แค่เพียงออกแบบแผ่นเสียงตกร่องว่าดอกเบี้ยแพงเกินไปมั่งแล้วก็กลับไปย้ำว่าต้องแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้ประชาชนหัวละ หนึ่งหมื่น บาท แต่บอกให้ชัดเจนไม่ได้นะครับว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาแจกประชาชน แต่ก็ยังย้ำย้ำย้ำว่าต้องแจกเงินหัวละ หนึ่งหมื่น บาทพอถูกถามว่าเอาเงินจากที่ไหนมาแจกก็ตอบไม่ได้ตอบให้ชัดเจนเนี่ยไม่ได้สรุปว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าจะต้องแจกเงินแต่ไม่มีปัญญาบอกว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาแจก ล่าสุดนี้ก็เอาอีกแล้วครับประเทศไทยเกิดปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เกือบทั้งประเทศนะครับยกเว้นเพียงพื้นที่บางจังหวัดของภาคใต้ ที่อยู่บนเกาะกลางทะเลเท่านั้นแหละครับที่ไม่มีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า แต่รัฐบาลเนี่ยก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะปัญหาฝุ่นพิษ ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนืออย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีข่าวว่าเป็นพื้นที่ที่ ประสบกับปัญหาฝุ่นพิษหนักที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับ แต่นายกรัฐมนตรีกลับไม่มีปัญญาจะไปแก้ปัญหาวิกฤตนี้ให้ลุล่วงไปได้เลย แล้วก็ล่าสุดครับได้เกิดการสู้รบกันภายในเมียนมาจนทางการเมียนมาเนี่ยต้องขอใช้ท่าอากาศยานที่แม่สอดจังหวัดตากเป็นการเร่งด่วน แต่รัฐบาลไทยโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยกลับตอบคำถามของผู้สื่อข่าวไม่ได้ว่าเครื่องบินที่เมียนมาขอใช้ ที่ท่าอากาศยานแม่สอดนั้นเข้ามาทำอะไร เพราะเป็นการขอใช้ท่าอากาศยานเป็นกรณีพิเศษแต่ปรากฏว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็คือจักรพงษ์แสงมณีเนี่ยบอกว่าเป็นการขอใช้ท่าอากาศยานตามปกติทั้งๆที่ทางการเมียนมาเนี่ยส่งเอกสาร มาถึงไทยเพื่อขอใช้ท่าอากาศยานเป็นกรณีพิเศษนะครับแต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยกลับบอกว่าเป็นการขนส่งตามปกติมันจะปกติได้ยังไงครับในเมื่อเมียนมาเนี่ยขอใช้ท่าอากาศยานเป็นกรณีพิเศษนะครับ นอกจากนี้ครับ ยังมีปัญหาเรื่องกากแคดเมียมจำนวนมาก แคดเมียมมันเป็นธาตุที่เป็นอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพ แต่กลับมาอยู่ในโกดังสินค้าของไทยในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่อีกเรื่องหนึ่งแต่กลับไม่มีคำตอบใดๆจากนายกรัฐมนตรี แถมยังมีการอ้างว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปจัดการแก้ปัญหาแล้ว สาธารณชนที่เป็นคนไทยจะพบว่านายกรัฐมนตรีคนนี้แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ปัญหาเดียว เพราะว่าปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยก็ยังคงดำรงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับแก้ไม่ได้และปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นทุกๆวันนี่คือความจริงของสังคมไทยเราที่เรามีนายกรัฐมนตรี เลื่อนลอย ขยันบินไปบินมาไม่เว้นแต่ละวันโดยที่ไม่เคยทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินให้จริงๆจังๆเลยเมื่อเมืองไทยมีนายกรัฐมนตรีเลื่อนลอย ปัญหาต่างๆนานามันก็จะเข้ามารุมเร้าสังคมไทยเราดังนั้นเราถึงไม่สามารถที่จะกำจัดปัญหาให้หมดออกไปได้ยังไงล่ะครับ